โอ้ย
สองตัวตี้หนึ่งวงฟ้าหนึ่งที่สองหนึ่งตี้เดียว แต่ว่ามันมาตี้ละตัวสองตัวเอง
ไปตรงนั้น
ยี่
หา
เอา
Resources here.
มันไม่ได้
Resources here.
ลอง
Resources here. Double kill.
เฮ้ย โอ้ยกูไม่น่าออกไปเลยไอ้เหี้ย ตายจนได้ ไม่รู้จะออกไปทำไมมันมีตัวโคบ จะคิวได้3ติดหมดตีแล้ว บึ้ง มีเหรียญชุบไหมมีเหรียญชุบพี่หน่อยเอาเกิดแล้ว เกิดที่ไหนเกิดไกลเกิน มีของไหม
ไม่มีแล้วพี่ไปหาเมืองข้างหน้าเลยนะ
นอน
ไปนอนไปเรียกชาวโรงเรียน
เรารับจากบัตร
เนี่ยน่ากลัวอย่างเงี้ย โอ้โห ก่อนจะลืมไป อืม
เดี๋ยวมีเช้ามาทีเขา เออปีนขึ้นมาข้างบนเลยเพื่อนมันนอนอยู่
นอนนอนเดี๋ยวนอนเลย เจ้าของแหงควง เจ้าของแหงควงก็นอนหลายนะ ของอะนอนควงก็มู นอนเลยนอนเลย
เอ๋ว่าเสียงนี้ดังไป
เตรียมโตเตรียมไปโรงเรียนมื้ออื่น
อ่ะ
เสียงโทรศัพท์ข้างบน โอ้โหยาหายากจัง ตูนเปิดตู้พี่เปิดตู้
Good job.
ตรงนี้เอง
ฮะ
ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า
อุ้ย
ช่วยหน่อย พี่มาชุบหน่อยพี่มาชุบหน่อยมันอยู่ในทะเลเล็กๆไงกระท่อมเล็กๆอยู่ไกลๆนู่น มาชุบหน่อยเร็วเร็วเร็วใคร
ยิงกู
มันมีตัวเดียวมีตัวเดียวไอ้บัวขาวอ่ะ
เออ
บวกลุมมันเลย
Thanks. Need equipment.
เฮ้ยยาไม่มีแค่มียาไหม
เว้ยข้างหลังก็มีนะ
ไหนอ่ะ
ตรงกระต๊อบข้างหน้าหนูเนี่ย
เดี๋ยวพี่ออกก่อน เอายาก่อนเลย เข้าบ้านเข้าบ้านไปก่อนปลอดภัยกว่า ก่อนเข้าบ้านไว้ก่อน เฮ้ยมันมาหาพี่แล้วเนี่ย
เฮ้ย ยิงขึ้น
ผม
Triple kill.
ไม่มีมี
ข้างบน บนหินตัวหนึ่ง
Head there.
ไหน
มันไปยัง
มันน่าจะอยู่
ปล่อยโดนแล้ว
ที่มันมีตัววิ่ง ตัวหนึ่ง
มาร์คให้หน่อยนะมันใส่เจอนี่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 
แน่นะ
ซ้ายมือซ้ายมือ ไหนวะ
ที่ข้างโรงเรียน
อยู่ในบ้านเหรอ
โรงเรียนตรงนี้ที่มาฟังครับผม
ข้างรั้วหรือเปล่าวะ ไม่มี อ้าวแล้วมันไปไหนอ่ะ
ทีนี่ไงมานี่
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ วิ่งเข้าวงแล้วเหรอโอ้นู่นนู่นนู่นเข้าวงแล้ว
ไปโรงไฟฟ้าแล้วมั้ง
ไปไวจังวะ
โรงงาน
ตรงนี้อยู่ไหน ไหนไหนตัวไหน โอ้นู่น
เอา
Head there.
ที่เข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> บวกเลย
มันเข้าลงมาแล้ว
บวกเลย เข้าไปเลยบวกเลยบวกเลย มันไม่น่ารอดอ่ะ เจอไหม มันอยู่ไหนอ่ะ มันวิ่งหรือเปล่ามันวิ่งหรือเปล่า
ไปแล้วมัน ไปแล้ว
มันน่าจะวิ่งไปแล้วมั้ง แค่กระโดดหรือเปล่า เข้าวงเข้าวง มันน่าจะตายวง วงโคตรเร็วเลย
จริงพี่
เพอมดไม่มียาเหรอ ไหวไหม
มี
ลวก
จะหมดแล้วนะยาอยู่คนเดียวเอง
เอายาวิ่งตามพี่มาวิ่งตามพี่มา ไอบอยไอดอกมีอยู่ เฮ้ยกอซ่าเอ็กใครจะเล่น
หนูเก็บให้หนูหน่อย
เอาเลย เอายากับพี่อีก2 กล่อง ยาอยู่นี่ด้วยซิปอัปเกรด2
เก็บ airdrop อันนี้
อัน มีแท่นโดดอยู่นะ เผื่ออยากโดด เอาไม่เอามาเอาหรอ
กำลังไป กอซ่าเอ็กขอได้บอก
วงไปไหนโอ้โห
มันเอาไอ้ดอกอยู่ข้างบนนู่น นู่นเอาไอ้ดอกอยู่ข้างบนนู่น ระวังระวัง พี่ขึ้นเฮ้ยนี่ตุ้มมองตุ้มมอง แล้วมันโดดไปไหนวะ ไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วนะมันโดดไปไหนอ่ะ2 นัดเหลือนัดหนึ่งมันตายเลยอ่ะ
มันดีด
มันเอาเครื่องดีดไปแม่ง
มันดีดไปทางไหนวะ
มันดีดไปปล่องหรือเปล่า
ดีดไปทางไหนอ่ะ ตู้ลดราคา 100ไม่บาเลต
คน
ไม่ใช่ปะ
มีตัว
ตัวผีข้างหน้านี่มันยิงไอ้ ทีวี
Head there.
แตก แตกครับ
Quadra kill.
โอ้ยยุงกัดหนู
ตัวนี้มันหลุด
เออ อันนี้ก็เจ็บยัง
เฮ้ยข้างหน้าบอกโอ้ตกใจหมดเพื่อน มันค้างมันหลุดเนี่ยมันน่าจะหลุด
หลุดน่าจะหลุด
เด้งหัวเลย
ฝั่งตู้ม่วงฝั่งนู้น
ข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหเยอะเลย
ระวังระวัง ออกซ้ายดีกว่าไหม อยู่ไหนเนี่ย เวยบอลน่ะเหรอ
แล้วฝั่งตู้ม่วง
Enemy spotted.
โอ้ยเจอละเจอละ เฮ้ยใครขับรถวะ60โอ้ยเบาจังวะ ทนาย คาเนี่ย คนละตี้วะ
มีตัวลงไหม
ไหนอะเฮ้ยมันขับรถด้วยอะ
มีตัวชุบ
ตัวขับรถด้วยอะ
จุมันน่าจะตัวขับรถ จะวิ่งก็
เฮ้ย
ของตัว
อยู่กับเบอร์หนึ่ง หลังเบอร์หนึ่งไอวอลเหลืองนี่หรือเปล่า ไอ้ยิงด้วยไง ร้อยโดนไป100 กว่า โดนไป100 กว่าแล้วเข้าเลย เยี่ยม
ฝั่งนี้มีตัวผมหมดกระสุนแล้ว
มันชุบมันมาหรือเปล่าบนหัวหรือเปล่า
ดีระวังนะ
เบาจัง
น่าจะปานตัวนะ
เฮ้ยอยู่กับเบอร์สี่อยู่กับเบอร์สี่ อยู่เบอร์สี่ตัวนึงเห็นเท้ามันขึ้นเมื่อกี้นู่นนู่นนู่นวิ่งออกไปนู่น ใช่ไหมวะ นั่นอยู่กับเบอร์สี่นะเห็นไหม อยู่ไหนอะนี่นี่ไอ้บอลขาวเนี่ย เอ้ามันอยู่ไหนวะ ข้างในเหรอ ตายยัง
มีอยู่ข้างนอก
ข้างบนตัวหนึ่ง อยู่เสาไฟ60มีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่ มีตัวลงใหม่ระวังนะ มีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่60
หมด
ตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่ ไปข้างหลังเราเนี่ย
อ่ะ
หลังต้นไม้ได้ยัง
80 ล้ม
Dominating.
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
อยู่รถเอ้ยนี่นี่นี่ ขึ้นแท่นแท่นแท่น
ดี ยิงมัน
ตายดิ
อืม ว้าว